สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปซิดเบ็ดจ้า ยายนวมกับตุ๊บตับสิพากันไปซิดเบ็ดค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาแม่ใหญ่กับหลานบ่เฮ็ดหยัง ฟ้าวไปขุดแมงเม่าพี่น้อง แมงเม่าก็อึดอึด ขุดจนมือแตก ไปขุดมาแล้วก็มาเตรียมกระติกน้ำแข็ง แล้วบัดนี้มาเตรียมข้าวใส่กะต่า สิลงไปซิดเบ็ดแล้วพี่น้อง เบิ่งแม่ใหญ่กับหลานสิลงไปซิดเบ็ด มื้อนี้ก็สิลงไปซิดเบ็ดอยู่ท่าตำรวจน้ำค่ะ ท่าตำรวจน้ำ นี่ก็สิเป็นการมาส่งเสบียงเพิ่นเด้อค่ะ ส่งประมาณตอนเที่ยงค่ะ มาส่งน้ำ ส่งตำบักหุ่ง เพิ่นอยากสปาเกตตี้ก็เอามาส่งเพิ่น บาดนี้ผลงานของเพิ่นค่ะ มายามมื้อแลง 5-6 โมงแลงค่ะ ก็ได้ประมาณ 7 โลค่ะ มื้อนี้ ผลงานเพิ่นแม่ใหญ่กับหลานได้หลายอยู่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เอาไปขายสดอยู่ตลาดค่ะ ตัวสดกิโลละ 100 บาท อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็สิมาเฮ็ดตากเฮ็ดแห้งค่ะ เอาไว้กินยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง ตัดหัวออกแผ่บางๆ เฮ็ดนัวๆ บัดนี้แซ่บคักพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบรรยากาศอันผู้เพิ่นมาซื้อปลาเด้อค่ะ ก็สิเป็นบรรยากาศบ้านๆ ม่วนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ